โอ้โห น่ารักเด้
บ้า
โอ้โหโกโมโกโมโกโมบูบู Banyak bah. Eh, nu nu banyak kau nu nu nu. <laughs> น่า น่ารัก เฮ้ยตัวใหญ่นั่นอยู่ตัวเล็กไม่กล้ามาเลยกลัวนู่นมันต่อยกันบ้านดูเลยนะสองตัวนั่นต่อยอยู่บนหมอนกำแพงเนาะ <laughs>
บ้าซูมซูมซูมบ้าซูม
มันแย่งอาหารกันอยู่นั่นมันต่อยกันนั่นเออมันต่อยกันเอาเอา
ซูมซูม ซูม
เอามันทำอย่างอื่น <laughs> ลิงบ้าดิ โอ้มันมีสไลเดอร์ด้วยดูเลยนั่นนัสริน
ว้าวมันมีสไลเดอร์เห็นแล้ว
อ่ามีสไลเดอร์มันด้วย
มันสามารถปีนไปได้ปีนขึ้น
เอาละบูบูลายตัวใหญ่นี่ร้ายมันขโมยขนมที่มือตัวเล็ก
ไหน
นี่ครับซานี่อย่าบูบูตังหัดลูตุ
นั่น
โอ้โหรามมาฟโยอ๋อสาตัวอยู่หรอเอานมไปเอาอะไรมานั่นอ๋อกระโปะบ้ามันได้ชิ้นเบลเลอร์เลย <laughs> Aduh debero ke kepuk tu. <laughs> Besar yo.
ไม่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 เบซาสึเลยนี่เหรอ เบนี่
ตัวใหญ่นี่อยู่ข้างหน้ารถเราตัวใหญ่นี่นะสลินดูนั่น
กระโปะหรือว่าปลาหมึกนะ
อืม
ว้าวดูมีตัวข้ามไหมนกเราจะข้าม
นี่ อย่ากูกาปะโย อย่ากูกาปะโยตัวเท่าเปียกเปียกกูกา น่ารักya. Abang kau ba. Dia mau uti uti lah kau.
มีเปิดบ้าเปิดสุดเลย
Ah, ah,ได้บ้าได้บ้า
ว้าว
อ๋อมันมีตัวใหญ่อยู่ที่หน้ารถเราไงบ้าบ้าขยับหน่อยมันจะโยนไกลๆไอ้ตัวใหญ่สุดมันอยู่หน้ารถเราเลยตัวอื่นไม่กล้าเข้ามา บ้าบ้าปิดบ้าไอ้ตัวนั้นมันเก็บหมดเลยบ้าไอ้ตัวข้างหน้ารถเราตรงนี้ มันเก็บหมดเลยคนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้เลยโยนไกลแล้ว ไอ้ตัวนั้นมันมันเข้าใกล้เลยอ่ะมันมันอยู่ข้างหน้ามันเฝ้าหน้ารถเลย อ่ะบ้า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  อืมฮะฮะตัว อ๋อไอตัวแม่อุ้มลูกเหมือนนั่นนมย้อย โอ้โหกากูนูฮัลลูนู นาซีด้วยตัวเล็กนั่นเก่าอยู่ นั่นดูตัวแม่นมย้อยนะซีเห็นไหมนั่นที่อยู่หน้ารถเรานี่ อืมอ่าตาสนีดูอังเย
บ้าเปิดของนิสลีเนี่ยซีมองไม่เห็นเลย
โอ้